ว่าไงเมธ ใช่กระเป๋าใส่นามบัตรคุณอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
คุณเอามาให้ผมหน่อยสิ ผมอยู่ที่ร้านกาแฟของไอโอในห้าง
เมียเก่าคุณเก่งไม่เบานะ เป็นแค่เมียกับแม่ธรรมดาธรรมดา ยังพังชีวิตคุณได้ขนาดนี้ ผมว่าเมียเก่าคุณเนี่ย เอาไว้ไม่ได้เลยล่ะ
แล้วแต่ท่านเลยครับ ผมกับบัวบงกชไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไปแล้วครับ
จำเอาไว้นะ ว่าสิ่งเดียวที่คุณเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ วสันต์วานิช
คุณเดียครับ เมื่อเช้าตอนที่อยู่ที่ร้านคุณเดียเห็นรถ Fortuner สีดำที่จอดอยู่หน้าบ้านบ้างไหมครับ
มีค่ะ ตอนไปถึงร้านตอนเช้าก็เห็น ตอนเย็นออกมารถก็ยังจอดอยู่ ไม่รู้ว่ารถบ้านไหนอะค่ะ ทำไมเหรอคะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ
ขอบคุณครับ
กำลังออกไปแล้ว